สวัสดีครับและคลิปนี้เราจะมา reaction ตัวอย่าง Thunderbolts กันนะครับ ขออภัยด้วยที่มาช้า จริงๆแล้วอ่ะตัวอย่างมันปล่อยออกมาพร้อมกับกัปตันอเมริกา Brave New World นั่นแหละนะ แล้วก็เพราะว่ามันเป็นงานของ D23 ของบราซิลเขานะครับ ก็จะแบบ เป็นงานที่แบบเปิดตัวพวก หนังในเครือดิสนีย์พวกนี้เนี่ยแหละนะ แล้วก็มีตัวอย่างปล่อยมาเพียบเลย ก่อนหน้านี้ที่ก็เพิ่ง reaction มูฟาซ่าไปนะครับ แล้วก็ขออภัยด้วยพอพูดถึงตัวอย่างกัปตันอเมริกา Brave New World เนี่ย จริงๆทำมันปล่อยพร้อมกันเลย จริงอ่ะผมก็อาจจะทำ2คลิปติดกันนั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะถ้าใครได้ดูที่ผม reaction ตัวอย่างกัปตันอเมริกา Brave New World ไปอ่ะคือผมเพิ่งกลับมา คือผมเมามาแล้วดูสภาพดิผมพร่ำพูดอะไรของผมตั้งหนาไม่รู้ในคลิปนั้นนะครับ โคตรล้นเลยพอมาดูตัวเองแล้ว รับไม่ได้นี่ กูปล่อยตัวเองให้ ลงคลิปแบบนั้นไปได้ยังไงวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ลงไปแล้วช่างมันผมจะไม่ลบคลิปแล้วกันนะ เพราะว่า reaction มันคือ reaction มันต้องทำครั้งเดียวเท่านั้นแต่ว่า Thunderbolts ถ้าจะต่อกันนี่ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่ามันทุเรศมากนะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมมา react ตอนสติปัญญาเต็มเต็มแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็เลยมาทำอีกคืนนึงเลยนะ ก็เลยกลายเป็นว่าคลิปแม่งยิ่งลงช้าไปใหญ่เลย โอเค งั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ่ะโอเค จริง ๆ มันเรียกว่า special look ด้วยมันไม่ใช่ trailer เนี่ยนะอ่ะไม่เป็นไร แต่ก็มันก็คือตัวอย่างนั่นแหละนะโอ้โหแล้วดูดิ ตั้ง3นาที เกือบ4นาที โอ้โห โคตรยาวอะ่ะ แล้วหนังแม่งฉายตั้งแต่พฤษภาคมทำไมมันปล่อยไวจังวะ โอเค ไม่เป็นไร ไปดูกัน
We are the Thunderbolts! Oh, America's so big. You ever drive through Oklahoma? It's so flat.
You got a convoy approaching fast. Step on it.
Come on. Come on, baby.
Okay, a bit faster, please.
รถอืดมา
Lexi!
Okay, don't worry, don't worry.
Don't worry, don't worry.
Engaging defensive measures.
Oh my God.
อะไรวะเนี่ย
Oh my God. Walker, shield!
<laughs> บักกี้ บักกี้
Is that Bucky?
It's a Winter Soldier. Yeah, he's so cool.
He is so cool. ไอ้โคตรเท่เลยบักกี้ เป็นหนึ่งตัวละครมาเวลที่ผมชอบมากเลยนะบักกี้
<laughs> That's what I talk about!
ไปอยู่แล้วก็ยิงห้าใน ตัวอย่าง
That's not good.
Hey! Oh,
มันทำทำไมวะบักกี้ผมไม่เข้าใจ
How crazy is it to think of all the monumental fights that happened exactly here where you're standing? I mean, the place wasn't cheap, but it's got good optics. Look at you. You are all so adorable.
Eat shit, Valentina. The assignment is... Oh, wait, hang on. Assignment is complete.
บักกี้
What kind of super serum did you get?
I don't know, regular. Hydra.
Hydra. Oh, fancy.
รุ่น limited Red Guardian Red Guardian
Who is this old Santa?
The Red Guardian.
What?
Everyone here has done bad things.
John Walker นะครับ กัปตันอเมริกาก่อน แซม
Shadow ops.
Ghost
Contract kills.
Taskmaster
And you, former Red Room assassin. God only knows the blood on your hands.
Pretty ludicrous coming from the dime store Captain America.
I'll have you know I was actually the official Captain America, so.
กัปตัน อเมริกาเซินเจิ้น
Yeah, for like 2 seconds. <laughs>
It's getting so tense in here. <laughs>
บ๊อบ บ๊อบ
Who are you?
I'm Bob.
เซนที่เซนที่
We're just drifting.
คือตัวอย่างนี่คือจัดเต็มเลยนะ
And we don't have purpose.
โคตรยาวเนี่ย แล้วแม่งเปิดเผยเยอะชิบหายเลย
You can't escape the past.
So you can either do something about it now, or live with it forever.
So what, we all just punch and shoot?
We are the Thunderbolts!
Thunderbolt
Can't call ourselves that.
Thank God.
<laughs>
The Thunderbolts.
It's a cool name.
1 พฤษภาคม
แม้แต่แดร็กคูล่าอย่างผมยังไม่อยากใช้หูฟัง
อ่ะแล้วนี่ก็โฆษณา แม่งรีบมาทำไมวะเนี่ยโฆษณา โอเคก็จบไปแล้วนะครับ ตัวอย่าง โอ้โห โคตรยาวมึง เอาจริงนะโอ้เหี้ยปล่อยเปิดเผยขนาดนี้ มันเยอะเกินไปอ่ะ เออ ให้ดูอะไรขนาดนี้วะ แล้วหนังแม่งก็อีกตั้งไกลกว่าจะเข้าอ่ะ ถ้านับจากตอนนี้ก็เอากี่เดือนนะ6 เดือนป่ะเนี่ย ครึ่งปี เพราะว่าเดือนพฤษภาคมเดือน5ใช่ไหม แต่นี่เดือน11ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเออ6 เดือน ครึ่งปี อีกครึ่งปีแต่มัน โอ้โห ปล่อยตัวอย่างมาแบบ จัดหนักขนาดนี้ คือไม่ต้องมีแล้วนะ ใกล้ๆก็ไม่ต้องมีตัวอย่าง2ตัวอย่างอะไรมาเพิ่มแล้ว เพราะอันนี้ตัวเดียวผมว่าเอาอยู่แล้วแหละ แม่งแทบจะเปิดเผยเนื้อหาทั้งหมดแล้ว โอเค แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดที่ผมคิดอยู่ระหว่างตอนดูนะ แต่ว่าโอเคอยากดูให้มันจบก่อน เป็นเรื่องๆไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลังก็คือเรื่อง Taskmaster Taskmaster เนี่ย อันนี้โก้นะไม่ใช่น่าจะเป็นอย่างที่หลายคนวิเคราะห์คาดเดาคิดกันนะใช่แล้วแหละผมว่าใช่แล้วแหละ พอมาดูอย่างนี้ยิ่งเห็นชัด มันไม่ค่อยออกเลยอะเนี่ย จะกี่ฉากกี่ฉากกี่ช็อต ไอ้ Taskmaster แม่งออกมาน้อยมากดังนั้นคืออะไรรู้ไหมอันนี้หลายคนน่าจะคิดเหมือนกันก็คือว่า Taskmaster อยู่ไม่รอดยันจบเผลอๆไม่ใช่อยู่ไม่รอดยันจบด้วยเอาจริงๆมันตายตั้งแต่ต้นเรื่องได้แหละ ดูดิ ทั้งเรื่องไม่มีมันเลยเนี่ย ทั้งตัวอย่างเนี่ยไม่มี Taskmaster เลยและไอ้ฉากนี้นะดูดิมันขึ้นมากันแค่นี้ตั้งแต่ขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นมากันแค่นี้เดินกันมาเดินมาแค่นี้ไม่มี Taskmaster อยู่เลยเห็นไหมตอนที่เดินมาหาเนี่ยไอ้เจ๊วาวเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีแต่พอมายืนตรงนี้ Taskmaster โผล่มาเฉยเลย <laughs> แล้วแบบ ถ้าใครเคยดูพี่ ช่อง Viewfinder ใช่ไหมพี่จีน Viewfinder เขาเคยวิเคราะห์อยู่ว่าช็อตเนี้ย ถ้าหากว่าลบ Taskmaster ออกไปมันดูสมดุลมาก มันดูสมดุล ในภาพหน้าจอเนี่ยมันจะสมดุลเพราะว่าตรงเนี้ยมันโล่งใช่ไหมตรงนี้ก็ควรจะโล่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วการยืนมันจะแบบดูสมดุลกว่าอะไรอย่างงี้นะซึ่งผมว่าใช่แหละตรงนี้ก็ไม่มี Taskmaster อะฉากนี้มันก็ไม่อยู่เลยเอาจริงๆมันตายตอนเรื่องแล้ว ผมก็ไม่รู้นะตอนที่ผมฟังแบบหลายคน พูดเรื่องนี้อ่ะผมก็ไม่ได้ปักใจเทไปทางนั้นขนาดนั้นแต่ผมก็ฟังเอาไว้แหละแต่พอมาดูตัวอย่างนี้มาเห็นนี้โอเคผมเป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วกันที่ยืนยันว่า อี Taskmaster เนี่ย มีชีวิต แค่แป๊บเดียวในเรื่องแน่นอน <laughs> ฟันธงอีกคนเลยผมกล้ายืนยันแล้วมันก็ดูตลกดีนะ คือแบบตัวอย่างหนังมันพยายามจะหลอกเราแต่มันก็หลอกไม่เนียนเนาะคือหลายๆฉากไม่มีมันโผล่มาอยู่ดีมึงเดินมานี่ทั้งที่เนี่ยต่อเนื่องกันเลยก็คือแบบมึงเพิ่งขึ้นลิฟต์มาอันในตัวอย่างก่อนๆมันจะมีที่ฉากขึ้นลิฟต์ใช่ไหม ขึ้นลิฟต์มามันก็มีอยู่แค่เนี่ยนี่ก็มีภาพนี่ มีอยู่แค่เนี้ย และไอ้ Taskmaster มันมาไงวะ เดินมาเนี่ยเดินมา5คน แต่พอมายืนตรงนี้มี Taskmaster โผล่มามันก็งงเหมือนกันนะ เห็นเราแล้วอยากกินไม่ใช่คนละเรื่องนอกเรื่องไม่เกี่ยวกัน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวอย่าง นี้ อยากดูมากๆเลย สองเรื่องเนี้ยกัปตันอเมริกา Brave New World กับเรื่อง Thunderbolts ก็เปรียบเสมือนเป็นภาคต่อกันนั่นแหละเนาะมันเป็นเรื่องที่อยู่ในระดับสเกลเดียวกันไงใช่ไหมล่ะมันไม่ได้เป็นสายเวทไม่ได้เป็นนอกอวกาศ มันเป็นสิ่งที่อยู่ใน การต่อสู้แบบ physical อ่ะเป็นการต่อสู้แบบหมัดต่อหมัด เป็นกายภาพเรียกว่างี้ดีกว่าแล้วก็จะเป็นการอยู่ในภาคพื้นดินเป็นการบู๊เป็นการใช้อาวุธปืนการต่อสู้กันด้วยทักษะความสามารถ มันไม่ได้มีคนแบบว่าอาจจะมี Sentry อยู่ในเรื่องนี้ที่แบบว่าโอเคเป็นซูเปอร์แมนของมาเวลอะ หลายคนถ้าเป็นแฟนมาเวลรู้จักกันอยู่แต่ว่า โอเคแหละไม่รู้ว่าบทบาทของเขาจะเด่นมากน้อยแค่ไหนหรือจะมีอะไรมากในเรื่องนี้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันดังนั้นเรื่องนั้นเราค่อยว่ากันแต่เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วอ่ะ โทนเรื่องหรือธีมเรื่องอ่ะมันก็ต่อเนื่องกันอยู่แล้วกับอเมริกามันเป็นธีมเดียวกันนะส่วน Fantastic Four ที่จะมีในปีหน้าเช่นกันเนี่ย มันก็จะเป็น พลังเหนือธรรมชาติเหนือมนุษย์ไปแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะไม่ใช่อยู่ใน Earth นี้ด้วยมันจะไม่ได้อยู่ใน จักรวาลนี้ใช่ไหมเห็นว่าใน Fantastic Four เนี่ย เป็นฉบับ MCU ก็จริงแต่ว่า มันจะเป็นคนละ multiverse กันนะความตื่นเต้นก็คือตรงที่เราน่าจะได้มาเห็นโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ อีกครั้งหนึ่งแล้วใน เชื่อว่ามัน end credit Fantastic Four อ่ะแต่ว่า ถ้าเอาตามเนื้อเรื่องโดยรวมทั้งหมดอ่ะผม อยากดู2เรื่องนี้มากๆในปีหน้านะครับสำหรับ Marvel เพราะว่า Blade เนี่ยไม่ต้องพูดถึง Blade ถูกถอนมาไปแล้วเนาะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเดือนพฤศจิกายนของปีหน้าจะมีเรื่องอะไรมาแทนไหมแต่ว่า เห็นว่า คิดว่าอ่ะไม่มีแหละเพราะว่า3เรื่องนี่ก็คือมากแล้วนะจริงๆมาตรฐานนะหนัง Marvel จะมีมาปีละ3เรื่องเว้นปีนี้ที่มี Deadpool แค่เรื่องเดียวส่วนปี 2026 ไม่แน่ใจว่าโปรแกรมมันจะมีช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าผมดูตาราง ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีแต่ว่าเขาแค่ไม่กำหนดว่าเป็นเรื่องอะไรก็คือก่อน Avenger Doomsday นั่นแหละแล้วทีเนี้ย Avenger Doomsday เราก็จะได้ดูกันใน Summer เนาะ2026 ก็คือเดือนพฤษภาคม 2026 นั่นแหละ แล้วก็กรกฎาก็ได้ดู Spider-Man ภาค 4 กันแล้วกลับมาแล้ว Spider-Man ยืนยันแล้วนะโอเคแต่อีกเรื่องนึงนี่ก็ไม่รู้เป็นเรื่องอะไรในปี 2026 แต่มันต้องมีอย่างน้อย3เรื่องแน่นอน 3-4 เรื่อง Marvel ต่อปีโอเค ก็กลับมาแล้ว Marvel เดี๋ยวรอดูยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ